ฮัลโหล ตอนนี้ 5:24 นาทีนะคะ เย็นแล้วนะคะ คุณสิตาจะกินเมท็อกซ์นะคะ กับนมนะคะ เราจะกินก่อนอาหารมื้อเย็นก็ได้นะคะ หมดอีกแล้วนะคะ <laughs> อันนี้ก็กินกันทั้งครอบครัวนะคะ จะทานก่อนอาหารมื้อเย็นก็ได้ หรือว่าวันนี้เรารู้สึกว่ามื้อกลางวันเราจัดไปหนักแล้วกินเป็นแทนอาหารมื้อเย็นนะคะ ก็ได้เพราะว่าเรากินโปรตีน5หมู่ไปแล้วนะคะ เมท็อกนี่จะช่วยนะคะ ดูแลล้างสารพิษข้างในร่างกายของเรานะคะ ตับไตลำไส้หลอดเลือดต้านอนุมูลอิสระดูแลระบบหัวใจของเราด้วยสารสกัดกว่า 52 ชนิดนะคะ กินดีผิวสวยผิวใสลดกลิ่นตัวกลิ่นเท้ากลิ่นปากด้วยนะคะ ที่สำคัญขับออกทางมูกเมือกไขมันนะคะ ทางฉี่ทางอึของเรานั่นเองนะคะ ชงแป๊บเดียวนะคะ ต้องรีบกินนะคะ เมท็อกให้ไฟเบอร์นะคะ ชนิดละลายน้ำได้แล้วก็ไม่ละลายน้ำให้เข้าไปอืดพองในท้องเราเพื่อเซาะสิ่งสกปรกมูกเมือกไขมันให้ออกนั่นเองนะคะ ชงเรียบร้อยแล้วรสชาติหอมเหมือนสมูทตี้เหมือนกินนมเหมือนกินนมกีวีนมผลไม้ปั่นอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนกินเม็ดเจียคือว่ามันอร่อยอ่ะ อร่อย 7 วันที่กินรู้เรื่องแน่นอนนะคะ ผิวมาก่อนเลยนะคะ ระบบหายใจเริ่มดีขึ้น สุขภาพเริ่มดีขึ้นนะคะ โอ้ย เด็ดขนาดไหนไปลองเอา เมท็อกซ์ TSW นะคะ ระบบอันสุดยอด